สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเศรษฐกิจฟองสบู่ จะขอยกตัวอย่างสถานการณ์สำคัญสำคัญคือ ความคลั่งของดอกทิวลิป หรือสถานการณ์นี้ค่ะ ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ วิกฤตfong-sà-bòo-dtàek เชื่อเลยว่าทุกคนต้องรู้จักแน่นอน ก็คือสิ่งสิ่งของหนึ่งที่แทบจะไม่มีมูลค่าเลย แต่กับราคาสูงขึ้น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 ทำให้คนเนี่ยคิดว่าถ้าในปีนี้ราคาสูงขึ้น ในปีหน้าราคาจะสูงขนาดไหน จึงทำให้คนเนี่ยเริ่มแย่งกันที่จะซื้อสิ่งสิ่งนั้น จนทำให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยแพงขึ้นยิ่งกว่าเดิม แต่จนมาถึงจุดจุดหนึ่ง จุดที่คนเริ่มนึกได้ว่า เอ๊ะ เราไม่ควรจะไปซื้อสิ่งนั้นเลย มันไม่เห็นจะจำเป็นขนาดนั้นเลย จนคนเริ่มกลัว หรือคนเริ่มกลัวว่า ถ้าเราซื้อสิ่งนั้นไปแล้วเนี่ย ปีหน้ามันจะขายได้ไหม จากของที่ราคาสูงแบบนี้ทำให้ตกลงอย่างรวดเร็ว จนทำให้ไม่มีราคาและราคาหมดสิ้นไปค่ะ เรามาพูดถึงสถานการณ์ความคลั่งของดอกทิวลิปกันดีกว่า ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ คนเนเธอร์แลนด์ยังไม่รู้จักดอกทิวลิป เพราะว่าดอกทิวลิปเนี่ยมีถิ่นฐานกำเนิดมาจากโซนตะวันออกกลาง ในแถบของตุรกี อิรักนั่นเอง และในศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะคะ สุลต่านของประเทศตุรกีได้นำดอกทิวลิปเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ในโซนยุโรป และคนเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็เริ่มรู้จักดอกทิวลิปนี้ ไปดูภาพกันเลยค่ะ ปรากฏว่าพอมีดอกไม้หายากเข้ามา จึงทำให้คนเนี่ยคลั่งไคล้และอยากได้มาครอบครองมากยิ่งขึ้น ดอกทิวลิปเนี่ยใครมีนะคะก็ถือว่าเป็นการอวดรวยชนิดหนึ่ง ที่แบบว่าฉันมีดอกทิวลิปเยอะนะ แปลว่าฐานะของฉันเนี่ยร่ำรวย และยิ่งมากไปกว่านั้นดอกทิวลิปยังมีจำนวนจำกัดแยกสีว่าสีไหนหาง่าย สีไหนหายาก หากสีไหนหาง่าย ราคาก็ยังจะอยู่ในกลางๆ แต่ก็ยังแพงอยู่ แต่ถ้าสีไหนหายากปุ๊บ ราคาจะสูงมาก อย่างเช่นดอกนี้นะคะ เกิดจากการผสมที่ผิดเพี้ยน หรือที่เขาเรียกว่าซอมบี้ ยีนซอมบี้ของดอกทิวลิปนั่นเอง ในเมื่อมันมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ จึงทำให้เกิดการจองเกิดขึ้น อย่างเช่น จองปีนี้แล้วปีหน้ามาเอาอีกทีหนึ่ง หรือการทำประมูล อย่างเช่น ฉันมีเมล็ดพันธุ์อันนี้มา เป็นสีต้องเป็นสีนี้แน่นอน ต้องเป็นสีหายาก ใครจะประมูลให้เท่าไหร่ อย่างเช่น คนหนึ่งประมูลให้สิบบาท คนหนึ่งประมูลให้อีกยี่สิบบาท จนทำให้ดอกทิวลิปเนี่ยมันมีราคาสูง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 ขึ้นไปค่ะและแน่นอนว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ เกิดกลไกตลาดนั่นเอง กลไกตลาดในที่นี้หมายถึงว่าของที่หายาก คนยิ่งอยากได้ ราคาก็ยิ่งแพงขึ้น ในเมื่อดอกทิวลิปมีราคาที่สูงแล้ว จึงทำให้คนเนี่ยอยากได้มากกว่าเดิม แต่ติดที่ว่าคนเนี่ยไม่มีเงินที่จะไปซื้อดอกทิวลิปที่มีราคาแพง ดังนั้นจึงเกิดการกู้เพื่อที่จะไปซื้อดอกทิวลิป หรือการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน อย่างเช่น มีวัวหนึ่งตัวไปแลกกับดอกทิวลิปสามดอกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายก็เกิดเรื่องจนได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด มีพ่อค้าคนหนึ่งได้เดินเข้าไปในบาร์และถามว่าเรามีดอกทิวลิปใครจะเอาบ้าง ถ้าเป็นในสมัยก่อนปกติแล้วคนจะรีบแย่งกันซื้อ แต่คนเริ่มนึกได้แล้วว่าทำไมเราจะต้องซื้อดอกทิวลิปที่มีราคาแพงขนาดนั้น เงินก็ไม่มีแล้ว และถ้าเกิดเราซื้อไปมันจะขายได้จริงไหม ในปีหน้ามันจะขายได้ราคาจริงๆไหม จึงทำให้ตอนนั้นเนี่ยเงียบไปเลยเกี่ยวกับดอกทิวลิป และในที่สุดนะคะ ความคลั่งของดอกทิวลิปเนี่ยทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยพังไปหมดเลยค่ะ ส่วนคนที่เล่นหุ้นนะคะ ที่มีคติว่าไม่ขายไม่ขาดทุนเนี่ยอยากให้ลองมองตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยนะคะ เรื่องความคลั่งของดอกทิวลิปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมคะ แต่เอาจริงๆแล้ว เรื่องนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดี เรื่องเกี่ยวกับการคลั่งของดอกทิวลิปในสมัยที่ฟองสบู่แตกครั้งแรกๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย